คลินิกใหม่ๆ ปิดการขายได้รัวๆ ถ้าทำแบบนี้ สิ่งที่แตกต่างกันได้ชัดเจนสำหรับคลินิกเก่าและคลินิกใหม่ ก็คือเรื่องของ branding ครับ คลินิกเก่าๆ ที่เขาทำการตลาดไว้อยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่ได้เปรียบก็คือการเป็นที่รู้จักอยู่แล้วในกลุ่มเป้าหมายของเราครับ แต่คลินิกใหม่ๆเนี่ยก็ใช่ว่าจะสู้ไม่ได้นะครับ โดยการที่เราเริ่มปั้น branding ของเราครับ ข้อดีของการมี branding ที่ดีและ branding นั้นเนี่ยชัดเจนครับ ก็คือทำให้คนมั่นใจได้ไวว่าคลินิกเนี้ยมีชื่อเสียงอยู่แล้วทำให้คนตัดสินใจได้ง่าย แต่ถ้าเกิดเป็นคลินิกใหม่ๆ สิ่งที่เราต้องนำมาชดเชยก็คือเรื่องของ Marketing แล้วก็เซลล์ครับ การส่งคอนเทนต์ที่ปังๆ ไปหากลุ่มเป้าหมายที่ใช่ นอกจากคอนเทนต์ที่ปังๆนะยังต้องส่งไปหาลูกค้าที่ใช่ ในเวลาที่เขาอยากได้ด้วยความถี่ที่มากพอจริงๆครับ หาก ร้อยเปอร์เซ็นต์คือการซื้อครับ การตลาดดันมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือหน้าที่ของเซลล์ครับ แต่ในทางกลับกันหากเราทำการตลาดได้ดี เมื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์คือซื้อ หากการตลาดดันความต้องการไปได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือหน้าที่ของเซลล์ครับที่ห้ามทำเสียของเด็ดขาด และสิ่งเหล่านี้ถูกร้อยเรียงเรื่องราวไว้แล้วในคอร์สวางแผนการตลาดและการขายสำหรับคลินิกความงาม สู้ศึก สองพันยี่สิบห้า คลินิกไหนไม่ว่าจะเป็นคลินิกเสริมความงาม คลินิกทันตกรรม หรือว่าจริงๆเป็นธุรกิจอื่นครับสามารถเข้ามาเรียนรู้เนื้อหาเหล่านี้ทำความเข้าใจเพื่อนำไปปรับใช้ให้ยอดขายเพิ่มขึ้น เข้ามาเรียนรู้ทำความเข้าใจและนำไปใช้จริง เพื่อให้ยอดขายของเราเพิ่มขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า กันครับ